สวัสดีครับวันนี้มา พบกับนะฮะธนบัตรชนิดราคา 20 บาทนะครับเป็นธนบัตรหมุนเวียนในยุครัชกาลที่ 9 นะฮะ เป็นแบบที่ 12 นะครับ ซึ่งธนบัตรนะฮะชนิดนี้นะครับมีการ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2540 นะฮะ แล้วก็มีการเริ่มจ่ายแจกครั้งแรกเนี่ยครับ 28 ธันวาคม 2524 นะครับ ซึ่งนะฮะด้านหน้าของธนบัตรนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะฮะมีภาพประธานก็คือพระบรมสารีริสลักษณ์ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทรงเครื่องแบบจอมทัพนะฮะอยู่ตรงกลาง ด้านขวานะฮะ มีรูปพระครุฑพ่าอยู่ตรงมุมบนซ้ายนะครับ นี่นะครับ และมีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเว้น ที่ว่างนะครับด้านซ้าย เป็นลายน้ำนะฮะตรงนี้ ด้านหลังนะครับภาพประธานก็คือ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะณสวนสาธารณะทุ่งนาเฉย อำเภอเมืองจังหวัด จันทบุรีนะครับด้านซ้ายเป็น ภาพทิวทัศน์ฝั่งทะเลด้านขวา บนมีรูปพระครุฑพ่านะครับ ในตำแหน่งที่ตรงกันกับ รูปพระครุฑพ่าด้านหน้านะครับ ซึ่งราคาซื้อหากันปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 2-3 เท่าตัวนะครับสภาพ ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะสภาพ UNC นะฮะ ถ้ามีลักษณะเป็นเลขตองนะครับ ก็จะมีราคาหลัก หนึ่งหลักหมื่นนะครับขึ้นไปเนาะ ถ้าใครมีจำนวนมากนะครับ ก็ ในราคา 2-3 เท่าตัวนะครับตามสภาพ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ สภาพนี้ก็ออกมาจากธนาคารนะแต่มีการพับเก็บไว้นะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ